ในการครั้งหนึ่งนานมาแล้วณดินแดนห่างไกลริมสายน้ำที่ทอดยาวตัดผ่านป่าลึกมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งเรียงรายอยู่ท่ามกลางภูเขาเขียวชอุ่มผู้คนที่นั่นต่างดำรงชีวิตเรียบง่ายทำไร่ไถนาเลี้ยงสัตว์เก็บเห็ดเก็บผักตามฤดูกาลพวกเขาสืบทอดภูมิปัญญาและความเชื่อจากบรรพชนอย่างเหนียวแน่นหมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นที่เลื่องลือเรื่องความสามัคคีและความสุขสงบแต่ช่วงเวลานั้นกลับเลือนหายไปราวหมอกเช้าที่ลมพัดตัดขาดเพราะมีชายผู้หนึ่งเข้ามาปักหลักอาศัยเขาคือเศรษฐีผู้มั่งคั่งจนเกินผู้ใดจะเทียบแต่ชื่อเสียงเรื่องความโห เดียมและความอำมหิตของเขาก็โจษจันไม่แพ้กัน เศรษฐีผู้นั้นมีนามว่าทเวียนเขาเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่ท่วงท่ามั่นใจและเปี่ยมไปด้วยประกาศสิทธิ์ที่ทำให้ผู้คนต้องหลบสายตาเพียงแค่เดินสวนแม้เขาจะสวมเสื้อผ้าหรูหราจากเมืองใหญ่แต่เบื้องหลังความรวยล้นฟ้าคือรอยแผลในหัวใจของผู้คนที่เคยตกเป็นเหยื่อของเขามาแล้วมากมายทเวียนไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากที่ใดและเพราะเหตุใดจึงย้ายมายังหมู่บ้านอันสงบแห่งนี้บ้างหรือว่าเขาเคยเป็นพ่อค้าเร่ที่ร่ำรวยจากการเอาเปรียบผู้คนบ้างว่ามีอดีตเป็นหัวหน้ากลุ่มโจรที่หลบหนีความผิดแต่ไม่ว่าความจริงเป็นเอ ชนไรสิ่งหนึ่งที่ผู้คนเห็นอย่างชัดเจนคือเขาเป็นชายที่ถูกครอบงำด้วยความโลภโทสะและความกระหายอำนาจอย่างไม่รู้จบ เมื่อทเวียนมาถึงหมู่บ้านเขาเริ่มซื้อที่ดินรอบๆด้วยราคาที่ดูเหมือนสูงแต่ก็เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมหากชาวบ้านคนใดปฏิเสธเขาจะใช้วิธีบีบบังคับสารพัดไม่ว่าจะข่มขู่ผู้ใส่ร้ายหรือสร้างสถานการณ์ให้เจ้าของที่ดินต้องขายในที่สุดเพียงไม่กี่ปีเขาก็กลายเป็นผู้ถือครองพื้นที่ทำกินกว่าครึ่งของหมู่บ้านและเมื่อมีอำนาจในมือเขาก็เริ่มแสดงความอำมหิตออกมาอย่างไม่เกรงกลัวสายตาผู้ใด ชาวบ้านผู้ยากจนต้องทำงานแบกหามให้เขาตั้งแต่เช้าจรดค่ำได้ค่าตอบแทนเพียงเล็กน้อยไม่เพียงเท่านั้นทาเวียนยังยกกฎที่ตนตั้งขึ้นเองมาใช้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีรายทางค่าผ่านดินค่าขึ้นน้ำและกฎอีกสารพัดที่ไม่มีเหตุผลทำให้คนในหมู่บ้านที่เคยยิ้มแย้มกลายเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครกล้าบ่นหรือโต้เถียงเพราะทาเวียนมีลูกน้องผู้แข็งกร้าวคอยอารักษ์ชาวบ้านบางคนที่กล้าหาญพอจะเอ่ยปากคัดค้านก็มักจะถูกลงโทษจนต้องเงียบเสียงไปในที่สุด หนึ่งในผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดคือละมันเด็กหนุ่มกำพร้าอายุ ยี่สิบ ต้นๆเขาสูญเสียพ่อแม่จากโรคระบาดเมื่อหลายปีก่อนใช้ชีวิตอย่างยากจนแต่ขยันขันแข็งเขาทำงานรับจ้างทั่วไปตั้งแต่ตีมีดช่วยทำนาหาบน้ำซ่อมแซมบ้านและทุกงานเพื่อแลกเงินเพียงเล็กน้อยให้พอประทังชีวิตละมันเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านเพราะความซื่อสัตย์และจิตใจดีแต่โชคร้ายที่บ้านหลังเล็กๆของเขาตั้งอยู่บนที่ดินซึ่งทาเวียนต้องการขยายเป็นที่เก็บสินค้าหรูหรา ทาเวียนได้ส่งลูกน้องมาหลายครั้งเพื่อบีบบังคับให้ละมันขายบ้านและที่ดินผืนนั้นแต่ละมันไม่ยอมไม่ใช่เพราะความดื้อรั้นหากเพราะบ้านหลังนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่อแม่ทิ้งไว้เขาไม่เคยคิดจะร่ำรวยใดๆเพียงต้องการที่พำนักซึ่งมีความทรงจำของครอบครัวอยู่เท่านั้นการปฏิเสธของเขากลายเป็นเรื่องที่ทาเวียนถือว่าท้าทายอำนาจและชายอำมหิตผู้นี้ไม่มีวันยอมให้ผู้ใดขวางทาง คืนหนึ่งในฤดูฝนเมฆดำปกคลุมฟ้าลมเย็นพัดแรงราวกับพยายามส่งสัญญาณเตือนละมันกลับจากการทำงานรับจ้างที่ไร่ของเพื่อนบ้านเขาเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่หน้าบ้านตนเองจึงชะลอฝีเท้าลงอย่างระแวดระวังเมื่อตรงเข้าไปใกล้เขาพบว่าสลักประตูถูกงัดออกและประตูไม้ที่เคยเก่าแต่แข็งแรงถูกเปิดค้างทันทีที่ก้าวเข้าไปในบ้านกลิ่นควันไฟจางๆก็ลอยออกมาบ่งบอกว่ามีผู้มาเยือนโดยไม่ประสงค์ดีและมันรีบค้นทั่วบ้านพบว่าของใช้หลายอย่างถูกทำลายและสิ่งของมีค่าที่น้อยนิดก็หายไปแม้เขาจะจนแต่ทุกสิ่งมีคุณค่าทางใจยิ่งนัก ไม่เพียงเท่านั้นภายในบ้านยังมีข้อความขีดด้วยมีดบนผนังไม้ว่าขายซะก่อนที่มันจะสายเกินไปลายมือแข็งกระด้างแบบนี้ละมันรู้ดีว่าคือฝีมือของลูกน้องทเวียนความโกรธและความเจ็บปวดประทุในใจแต่เขารู้ว่าหากลงมือทำอะไรโดยขาดสติเขาอาจจะต้องเผชิญกับชะตากรรมเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมเขาจึงเพียงเก็บซากบ้านอย่างเงียบงัน ข่าวเรื่องนี้แพร่ไปทั่วหมู่บ้านในเวลาไม่นานผู้คนต่างรู้สึกโกรธแทนละมันแต่ไม่มีใครกล้าเผชิญหน้าเศรษฐีอำมหิตทุกคนคิดว่าหากลุกขึ้นสู้ก็อาจต้องสูญเสียมากกว่าเดิม อีกทั้งหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ไกลเมืองใหญ่การร้องเรียนขอความช่วยเหลือแทบเป็นไปไม่ได้เพราะหลายครั้งที่ชาวบ้านเคยเดินทางไปแจ้งทางการก็ถูกไล่กลับด้วยข้ออ้างว่าหลักฐานไม่เพียงพอหรือไม่มีอำนาจรับเรื่องเมื่อกลับมาเล่าต่อคนอื่นๆจึงยิ่งไม่กล้าทำอะไร และมันยังคงดำรงชีวิตอย่างอดทนเขาซ่อมบ้านเล็กๆของตนทีละนิดแม้ทรัพย์สินจะน้อยกว่าเดิมแต่ความหวังยังไม่ดับไปวันหนึ่งขณะที่เขากำลังซ่อมแผ่นไม้ที่หลังคาเสียงฝีเท้าของม้าก็ดังมาจากปลายนาเขาเงยหน้าขึ้นเห็นทาเวียนนั่งอยู่บนหลังม้าอย่างสง่างามมีลูกน้องถืออาวุธสองคนเดินตามหลังสีหน้าของทาเวียนนิ่งเฉยแต่แววตามีความเย่อหยิ่งและอำนาจอันกดดันทาเวียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าละมันข้าจะให้โอกาสครั้งสุดท้ายข้าจะซื้อที่ของเจ้าในราคาสูงกว่าที่ไหนเจ้าเพียงย้ายออกภายในเจ็ดวันหากไม่ข้าไม่รับรองว่าบ้านหลังนี้จะยังยืนอยู่ ละมันลอบกลืนน้ำลายหัวใจสั่นไหวแต่เขารวบรวมความกล้าต่อไปว่าบ้านหลังนี้เป็นทุกอย่างที่ข้ามีข้าไม่สามารถขายมันให้ท่านได้ คำพูดเพียงเท่านี้ทำให้ใบหน้าของทเวียนแข็งกร้าวขึ้นเขาหรี่ตาและจ้องละมันอย่างไม่พอใจก่อนจะควบม้าจากไปโดยไม่หันกลับมามองแม้ไม่มีคำขู่เพิ่มเติมแต่สายตาของเขาก็เพียงพอให้ละมันรู้ว่าภัยอาจกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆหลังจากเหตุการณ์นั้นเหล่าชาวบ้านเริ่มพูดคุยกันอย่างเงียบๆว่าทาเวียนอาจกำลังวางแผนทำบางอย่างกับละมันหลายคนอยากช่วยแต่ไม่มีพละกำลังมากพอที่จะต่อต้านผู้มีอำนาจอย่างเขาแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ให้การสนับสนุนเล็กๆน้อยๆเช่นนำอาหารมาแบ่งปันหรือช่วยซ่อมแซมบ้านเท่าที่ทำได้แม้จะเป็นน้ำใจเล็ก หาแต่ก็ช่วยปลุกความเข้มแข็งในใจมันขึ้นมาไม่น้อย หนึ่งในผู้ที่ช่วยเขามากที่สุดคือนีรันหญิงสาวในหมู่บ้านเธอเป็นลูกสาวของหมอยาผู้สูงวัยที่ใครๆต่างเคารพนีรันมีใจเมตตาและฉลาดเฉลียวเธอคอยนำสมุนไพรและอาหารมาให้ละมันบ่อยครั้งและพยายามปลอบใจเขาว่าอย่าท้อถอยแม้มันรู้สึกดีต่อเธอแต่เขาก็รู้ดีว่าตนเองเป็นเพียงคนยากจนการรักษาระยะห่างจึงเป็นสิ่งที่เขาทำอยู่เสมอ ทว่าสิ่งที่ละมันไม่รู้เลยคือทาเวียนเองก็จับตามองนีรันมานานแล้วแม้หญิงสาวไม่เคยแสดงท่าทีสนใจเขาแต่ทาเวียนกลับเชื่อว่าเมื่อเขาร่ำรวยและมีอำนาจเหนือใครนีรันย่อมต้องเป็นของเขาในสักวันความคิดเช่นนี้ทำให้หมู่บ้านรู้สึกหวาดกลัวเพราะแม้แต่หมอยาผู้เป็นพ่อของนีรันก็ไม่อาจปฏิเสธทาเวียนได้หากเศรษฐีนั้นลงมือจริง ข่าวลือว่าทเวียนต้องการนีรันแพร่ไปทั่วหมู่บ้านแต่ไม่มีใครบอกละมันโดยตรงจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อหมอยาไปเก็บสมุนไพรที่ป่าลึกเขาได้พบกลุ่มลูกน้องของทเวียนกำลังสอดแนมอยู่ไม่ไกลพวกเขากระซิบคุยกันว่าทเวียนกำลังเตรียมงานใหญ่บางอย่างเขากำลังจะประกาศว่าจะแต่งงานกับนีรันโดยไม่สนใจความเห็นของหญิงสาวหรือครอบครัวใดๆเมื่อหมอยาได้ยินเช่น นั้นก็รู้ว่าตนต้องทำบางอย่างเพื่อปกป้องลูกสาว หมอยารีบกลับมาบอกนีรันและทั้งสองพูดคุยกันด้วยความลำบากใจนีรันรู้ว่าหากทเวียนตั้งใจจริงเธออาจหนีไม่พ้นและหนทางเดียวที่ดูเป็นไปได้คือออกจากหมู่บ้านไปเสียแต่หมื่นหมื่นคำถามก็เกิดขึ้นจะไปที่ไหนไปอย่างไรและจะทำให้ผู้คนในหมู่บ้านลำบากเพราะไปขัดใจทเวียนหรือไม่ ระหว่างที่พ่อกับลูกกำลังครุ่นคิดละมันก็มาถึงบ้านหมอยาพอดีเขาต้องการนำของที่เพื่อนบ้านฝากมามอบให้เมื่อเห็นทั้งสองมีสีหน้ากังวลเขาจึงถามด้วยความเป็นห่วงหมอยาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ละมันฟังอย่างเปิดเผยเพราะคิดว่าเขาเป็นคนไว้ใจได้ละมันฟังแล้วรู้สึกหนาวเย็นเข้าไปถึงกระดูกนึกถึงความอำมหิตของทาเวียนที่เขาเคยเผชิญมาการที่ชายผู้นั้นต้องการครอบครองนีรันก็เหมือนงูใหญ่กำลังจ้องเหยื่อที่หนีไม่พ้น ละมันตัดสินใจทันทีว่าเขาต้องช่วยนีรันแม้จะรู้ว่าตนเองไม่มีพลังไม่มีความมั่งคั่งแต่เขาไม่อาจยืนดูหญิงสาวผู้ใจดีต้องเผชิญชะตาชั่วร้ายเพียงลำพังแม้ต้องเสี่ยงอันตรายเขาก็พร้อมจะเผชิญ คืนต่อมาละมันแอบเข้าไปในโกดังร้างใกล้บ้านทาเวียนซึ่งเขาเคยเห็นลูกน้องเศรษฐีเข้าออกอยู่เสมอเป้าหมายของเขาคือค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับแผนการที่พวกนั้นกำลังเตรียมเขาเดินย่องไปในความมืดอย่างระแวดระวังมือกับมีดสั้นที่ใช้ทำงานติดตัวไว้เผื่อเหตุจำเป็นเมื่อเข้าไปภายในโกดังเขาพบม้วนกระดาษบนโต๊ะไม้เก่าเมื่อลองเปิดอ่านก็เห็น ว่าเป็นแผนสร้าง อาคารใหญ่พร้อมรายชื่อผู้ถูกเกณฑ์แรงงานและมีข้อความว่าจัดการมันให้เรียบร้อยก่อนงานมงคลจะเริ่มอ่านเพียงแค่นั้นเขาก็รู้แล้วว่าทาเวียนไม่เพียงต้องการที่ดินของเขาแต่ยังต้องการกำจัดเขาออกจากเส้นทางทั้งหมด ขณะที่ละมันกำลังเก็บกระดาษใส่เสื้อมีเสียงฝีเท้าหนักๆดังเข้ามาเขาหันไปเห็นลูกน้องทเวียนสองคนเดินเข้ามาพอดีละมันรีบหลบหลังลังไม้เก่าก่อนที่ทั้งสองจะสังเกตเห็นด้วยความที่เขาเคลื่อนไหวรวดเร็วและเสียงเบาทำให้พวกนั้นไม่เอะใจเมื่อทั้งสองเดินไปอีกมุมของโกดังละมันเห็นโอกาสหลบออกจากที่นั่นโดยไม่ถูกจับได้ เมื่อกลับถึงบ้านหมอยาละมันเล่าเรื่องทั้งหมดให้หมอยาและนีรันฟังพวกเขารู้ว่าการอยู่เฉยๆจะยิ่งทำให้ทุกคนตกอยู่ในอันตรายแผนการหลบหนีจึงถูกวางขึ้นอย่างเร่งด่วนหมอยาจะพานีรันเดินลัดป่าลึกไปยังหมู่บ้านเพื่อนบ้านในรุ่งสางซึ่งมีญาติอาศัยอยู่ส่วนละมันจะทำหน้าที่ถ่วงเวลาและเบี่ยงความสนใจทเวียนให้ไกลจากเส้นทางหลบหนี แต่สิ่งที่ละมันไม่รู้คือทเวียนเองก็สงสัยในความเงียบของละมันเช่นกันเขาสั่งให้ลูกน้องจับตามองเด็กหนุ่มผู้นั้นตลอดเวลาและในคืนที่ละมันไปโกดังนั้นหนึ่งในลูกน้องได้แอบเห็นเงาคล้ายเขาแม้จะไม่ชัดเจน จึงรีบรายงานให้เศรษฐีอำมหิตทราบทเวียนโกรธจนเลือดขึ้นหน้าเขาเดาว่ามันต้องกำลังขัดขวางแผนของเขาและยิ่งต้องจัดการให้เร็วที่สุด รุ่งสางของวันหลบหนีเมื่อมันแยกทางกับนีรันและหมอยาเขารีบมุ่งหน้าไปยังนาที่ราบกว้างที่อยู่ด้านหน้าโกดังเพราะเขารู้ว่าทาเวียนมักมาตรวจงานที่นั่นเป็นประจำเขาตั้งใจจะเผชิญหน้ากับเศรษฐีเพื่อยื้อเวลาให้มากที่สุดแม้จะหวาดกลัวแต่ละมันยึดมั่นในความถูกต้องและความหวังว่าผู้คนในหมู่บ้านจะได้รับอิสระจากชายผู้อำมหิตนี้ในสักวัน ไม่นานทเวียนก็มาถึงพร้อมลูกน้องหลายคนเขาควบม้าตรงมาหามันอย่างรวดเร็วก่อนจะหยุดลงตรงหน้าและจ้องละมันด้วยสายตาเย็นเฉียบ ละมันกล่าวขึ้นก่อนว่าท่านไม่ควรบีบบังคับนีรันนางไม่มีวันเป็นของผู้ใดด้วยความหวาดกลัวทเวียนหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะนั้นไร้เมตตา เจ้าคิดว่าเด็กหนุ่มอย่างเจ้าจะหยุดข้าได้หรือ ละมันตอบอย่างมั่นคงข้าจะทำทุกอย่างที่ทำได้แม้ข้าจะตายก็ไม่อาจยอมให้ท่านทำลายคนดีๆในหมู่บ้านต่อไป ประโยคนั้นทำให้ทเวียนสั่งลูกน้องให้จับตัวลันทันทีละมันต่อต้านอย่างเต็มกำลังเขาวิ่งไปตามคันนาพยายามล่อให้ลูกน้องตามเขาออกไปให้ไกลจากเส้นทางที่นีรันหลบหนีเสียงตะโกนดังลั่นไปทั่วแต่ละมันวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตยิ่งเขาวิ่งความหวังของนีรันและหมอยายิ่งปลอดภัยขึ้น ในที่สุดละมันถูกล้อมไว้กลางทุ่งเขาหอบหายใจหนักแต่ยังยืนหยัดด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นทเวียนลงจากม้าและเดินเข้ามาใกล้เขายกไม้เท้าหรูขึ้นเหมือนจะใช้ลงโทษละมัน แต่ก่อนที่เขาจะทำดังใจคิดเสียงเรียกจากระยะไกลก็ดังขึ้นพร้อมฝูงชาวบ้านจำนวนมากที่ถือเครื่องมือเกษตรเป็นอาวุธพวกเขาไม่อาจทนเห็นเด็กหนุ่มผู้บริสุทธิ์ต้องเผชิญความอยุติธรรมอีกต่อไป ชาวบ้านตะโกนขับไล่ทาเวียนเสียงของพวกเขาดังกึกก้องราวกับห่าฝนที่เทกระหน่ำทาเวียนและลูกน้องไม่คาดคิดว่าจะเผชิญหน้ากับผู้คนจำนวนมากเช่นนี้เขาเริ่มถอยหลังและมองหาทางหนีแต่ฝูงชนล้อมทุกทางเอาไว้บางคนที่เคยหวาดกลัวกลับมีความกล้าหาญเมื่อเห็นความโหดร้ายของเขามาถึงขีดสุด ทาเวียนตัดสินใจวิ่งไปที่ม้าเพื่อหลบหนีแต่ละมันรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายพุ่งเข้าไปขัดขวางแม้ร่างกายจะอ่อนแรงแต่หัวใจของเขามั่นคงยิ่งกว่าครั้งไหนๆการต่อสู้ชุลมุนเกิดขึ้นชั่วครู่ก่อนที่ชาวบ้านจำนวนมากจะช่วยกันจับตัวทาเวียนได้สำเร็จเสียงของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านดังขึ้นว่าท่านทาเวียนข้าเคยเตือนท่านแล้วความโลภและความอำมหิตจะนำความพินาศมาสู่ตนเองชาวบ้านไม่ลงมือทำร้ายทาเวียนเกินเลยเพียงมัดเขาไว้และนำส่งผู้มีอำนาจในเมืองใหญ่พร้อมหลักฐานความผิดที่ทุกคนร่วมกันรวบรวมไว้ก่อนทาเวียนถูกพาตัวออกจากค่ะ หมู่บ้านเขายังหันมามองชาวบ้านด้วยความโกรธแค้นแต่ไม่มีใครหวั่นไหวอีกต่อไป หลังจากนั้นหมู่บ้านก็ค่อยๆฟื้นคืนความสงบความกลัวที่เคยครอบงำผู้คนเริ่มจางหายละมันฟื้นตัวจากบาดแผลทั้งกายและใจชาวบ้านต่างช่วยกันซ่อมบ้านของเขาจนกลับมาอยู่ได้อีกครั้งส่วนหมอยาและนีรันกลับมาดำรงชีวิตดังเดิมแม้จะเคยเกือบสูญเสียอิสรภาพแต่ประสบการณ์ครั้งนั้นสอนให้ทุกคนรู้ว่าสามัคคีเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่สุด ในที่สุดละมันตัดสินใจสารภาพความรู้สึกกับนีรันนางรับฟังด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนและกล่าวว่าเธอรู้สึกดีเช่นเดียวกันแต่ต้องการให้ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปทั้งสองจึงคบหากันด้วยความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน แม้หลายปีต่อมาหมู่บ้านจะเปลี่ยนไปมากเพียงใดแต่เรื่องราวของเศรษฐีผู้อำมหิตและเด็กหนุ่มผู้กล้าก็ยังถูกเล่าขานไม่รู้จบเพื่อเตือนใจคนรุ่น หลังว่าความโลภไม่เคยนำความสุขมาให้ใครและความกล้าหาญของคนตัวเล็กๆสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของผู้คนทั้งหมู่บ้านได้